ต้องยกมงให้เขาจริงๆค่ะกับแฟชั่นเสื้อผ้ามือสองเทรนด์รักโลกที่กำลังมาแรงสุดๆในพศนี้ มาแรงยังไงเหรอคะทำไมเด็กรุ่นใหม่อย่าง Gen Z ถึงได้กด love สิ่งนี้ ปัจจุบันนี้ค่ะ อุตสาหกรรมสิ่งทอปล่อยก๊าซเรือนกระจกราว 10%ของการปล่อยก๊าซทั่วโลก ในขณะที่ปริมาณเสื้อผ้าที่ผลิตใหม่จะเพิ่มขึ้น 3 เท่าในอีก 30 ปีข้างหน้า หรือตกปีละกว่า 1 แสนล้านชิ้น โดยเฉพาะเสื้อผ้าฟาสต์แฟชั่นที่ก่อให้เกิดขยะมหาศาล เพราะสิ่งนี้นี่เองค่ะทุกคนทำให้เทรนด์การซื้อเสื้อผ้ามือสองมาแรงในหมู่ของคนรุ่นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม Gen Z หรือว่า Millennial ที่ตระหนักถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งจากการสำรวจนะคะ พบว่า 61% ของคนกลุ่มนี้ให้ความสำคัญกับความยั่งยืน และเลือกซื้อสินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพราะพวกเขารู้ว่ามันจะช่วยในการลดขยะได้มากนั่นเองค่ะ
Wow.
จากการวิจัยนะคะ การใช้เสื้อผ้ามือสองจะช่วยลดการเกิดก๊าซเรือนกระจกได้ถึง 42% ลดการใช้พลังงานได้ถึง 27-42% ค่ะ และลดการใช้น้ำได้ถึง 336 ลิตรต่อชิ้นเลยทีเดียว เพื่อตอกย้ำเทรนด์เสื้อผ้ามือสองนะคะ ปี 2565 คนอเมริกันซื้อเสื้อผ้ามือสองกันมากกว่า 1,400 ล้านชิ้น เพิ่มขึ้นถึง 40% จากปีก่อนหน้าเลยทีเดียว ถือว่าว้าวมากเลยนะคะ
Wow.
ไม่ใช่แค่เสื้อผ้านะคะ แต่การใช้สินค้ามือสองก็ถือว่าเป็นการช่วยรักโลกได้เหมือนกันค่ะ สรุปง่ายๆเลยก็คือการใช้สินค้ามือสองประหยัดทั้งเงินในกระเป๋า และยังช่วยสร้างสมดุลให้โลกของเราด้วยค่ะ
Good.